คิดไปสักพักรู้ตัวรีบละนันทิทิ้งกลับมารู้ลมสังวรสำรูมอินทรีย์ไว้อินทรียสังวรสังวรอ,อ,อยู่กับอะไรอนาปานสติลมหายใจหรือก็เรียกว่าเป็นกายคตาสติก็ได้เพราะลมเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายพระองค์จึงตรัสว่าอนาปานสติก็คือกายคตาสติ เราก็นั่งรู้ลมเข้าลมออกต่อไปพอจิตหลุดไปปุ๊บรู้ตัวเมื่อไหร่ก็รีบละความก้าวหน้าของเราก็คือจิตที่หลุดไปรู้อารมณ์ไปนึกไปคิดเนี่ยแล้วเพลินไปนเนี่ยอาการที่เพลินไปจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเร่อยๆกว่าที่ความเพลิน จะสั้นลงสั้นลงเนี่ย <c oughs> เราก็ภาวนากันเป็นหลายๆปีนะแค่เนี้ยแต่แค่นี้แหละคือความก้าวหน้าที่พระพุทธเจ้าใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดสอบเพื่อให้ตัวเราเนี่ยวัดสอบตัวเองว่าเราเก้าวหน้าหรือ,อยังดังนั้นเวลาภาวนาไปแล้วเนี่ยก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าชัดๆเลยพระเจ้าว,วางไว้เรื่องหนึ่งก็คือ ละความเพลินได้เร็วไหมและเร็วขนาดไหนพระศาสดาชมดุดกระพริบตาหรือเปรียบเหมือนบุลุดดีดนิ้วปุ๊บต้องหายหรือเหมือนหยดน้ำเนี่ยหยดลงไปในกระทะร้อนๆฟ้าบหายหมดอมบอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่พิกุนั้นดับไปได้เร็วดุดการกระพิบตาของขนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์วนาชันเลิศ